ด้วยความที่ร้องเพลงจีบกันเนาะ ทุกคนวิ่งรอบเอานะ น่ารักมาก คือแบบคอนคอนนี้มีครบมีเต็ม แต่นุกเขินหนักมาก นุกเขินหนักสุด คือแบบว่าเก็บไม่อยู่เลย คือฮึบแล้วนะ ขนาดนางฮึบแล้ว นางก็ฮึบไม่อยู่ค่ะ คือแบบหลุดลุ่ย เขินแบบ โอ้ยเป็นอะไรก่อนลูกฉัน เขาจริงๆอ่ะ แค่ร้องเพลงไง นึกออกปะ นางร้องเพลง ไปไปโอดิโอร้องเพลงเฉยๆ อยู่แบบนึก นึกว่าเขาจีบตัวเองมั้ง อลิสเนี่ย เออ น้องน่ารักมากเมื่อคืนนี้มีครบทุกคนแบบ เต็มอิ่ม เต็มอิ่มมาก เต็มอิ่มเลย ความน่ารักของเขาไม่แผ่ว ไม่แผ่วเลย ชอบอะคอนนี้แบบดีงาม ความชัดเจนคือความชัดเจน อุ้ย ไม่ใช่ นั่นแหละ น่ารัก น่ารักจริงๆ
อะไร
อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะ
มันไม่ได้มั่วหรอกเพราะอยู่ เพราะ
หน้าเวทีพร้อมใจกันพูดว่าจ้า
พออยู่
เออ
เพราะอะไรถึงส่งมาให้ผมร้อง
มันมันมันเป็นเพลงที่มันต้องร้องสองคน
สี่ห้าปีไม่เคยร้องได้
สู มันก็ขึ้นบอกว่าลูกไปร้องไหม
สี่ห้าปีกูไม่เคยร้องสักทีเพลงนี้แต่ว่าเคยฮัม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 ไปด้วยอยู่
อ๋อฮัมฮัมฮัมไปเรื่อยๆ
ครับเพลงนี้ ใช่ผมไม่เคยฟังเพลงสตริงนะขอบคุณไปไปโอริโอที่นำพาผมมาร้องเพลงสตริงได้
เอาอาทิเช่นเพลงอะไรที่ร้องได้มากที่สุด
ร้องได้มากที่สุด ที่ อันแรกเลยใช่ไหมที่ผมรู้จักเลย
อ่ะ อ่ะ
มันมันตายตัวอยู่แล้วคือไอ้
อ๋อไอ้ไอ้
แพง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 โอเคอันนี้เราจะไม่พูดถึง ลิขสิทธิ์ชัดเจนบอ
ช่างมาเถอะ
เออแต่เอาเพลงต่อจากนั้นมา
อ่า
ที่ผมมารู้จักเพลงสตริงเลย ฝนตกไหม
เออ
จริงๆ
เอาลองร้องสิสักนิดหนึ่ง
เฮ้ยคำคำขี้นะ
ยาย
มันสูงว่ะ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
หากตรงนั้นไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
ฉันพร้อมจะไป
ในคืนที่ฝน
โปรยลงมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้ย ทำไมกูหล่อจังวะ เมื่อกี้พี่ช่างแต่งหน้าเขาเอาหางนกพิราบบินผ่านมาเมื่อกี้มาใส่ให้หัวกู
เอา
เฮ้ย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 
มีหางเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หางหงหรือเปล่า
หงอะไร
เป็นนางงามต้องหางหง
โอ้ย
กูชอบการเป็นนางงาม เขาตอบอย่างเงี้ย พอใจมาวันนี้คุ้มไหมครับ คุ้มขนาดไหนครับ คิดว่าคนที่ไม่มาเขาจะ
ไป
เสียไหม เสียอะไรวะ <laughs> คิดไม่ออกมัน
เสียใจเสียใจไหม
ปากปากเออปากไป
เออ
ปากไปก่อนปากไปก่อนใจ คิดว่าคนที่เขาไม่มาเขาจะเสียใจไหม เขาจะพลาดอะไรดีๆไหม ทุกคนที่มาที่นี่รักนุกปายไหม รักมากขนาดไหน ขอคนละห้าร้อยได้ไหมครับ
เอา คนนั้นเองสามร้อยห้าสิบไป
ไม่ว่าจะ มีคนไม่มีคน แต่ก็ต้องมีคน นะครับ พวกเราดีใจที่ทุกคนได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ดีใจทุกคน นะ ไอ้พวกโกหกตัวเอง อย่างเขาถ้าเขาก้าวมาเองโดยไม่ได้บอกเนี่ยน่าจะคิดแต่อันนี้ไปหน่อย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  อืมบอกอย่างไรเฮ้ย
เฟม
ไม่ถือว่าอย่างไม่บอก บอกเนี่ย
เอาภารกิจลับใต้ดาวเคราะห์
ครับ พรานิช for love
มันอ่านว่าอะไร
ชินหรือเปล่าครับชินชินหรือยังครับที่ผมอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้ P L A N E T พรานิช
พา
ถูกไหม พรานิช for love
พา พาเน็ต
planet
นิด
ผมก็ตั้งใจจะอ่านให้มันผิดให้ทุกคนแก้แค่นั้นเองสี่ห้าปียังไม่ชินหรือไง น้องคนเนี้ยแกล้งทำเป็นตัวเองโง่
แต่ที่จริง
โง่จริงๆอย่าเพิ่งเล่นแบบนี้สิกำลังจะไปว่าตัวเองฉลาดอยู่
โอเค
อ่ะกินก่อนโอ้กินน้ำเปล่าบ่อยนะทุกวันนี้ โอเคครับคุณไปไปครับ
ครับผม
อะไรนะชื่ออะไรนะปีปีอะไรนะ
พีระมิดออฟเลิฟ
ปีนิดออฟเลิฟภารกิจใต้ดาวเคราะห์นอกจากเราจะมีผลงานเพลงแล้วเรายังมี อีกหนึ่งสิ่งให้ทุกคนได้เล่น
ใช่ครับผมเป็นกิจกรรมของพวกเราทั้งสองคนครับ
ใช่
เอ้า
เอาไหนเนาะ
หรือว่าหรือว่ารูป อุ้ย